เมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา ยอมรับว่าประเทศนี้พูดจริงทำจริงที่เคยประกาศไว้โดยประเทศเยเมนได้มีการโจมตีเรือสินค้าที่มีความเกี่ยวข้องกับอิซี่ทุกลำและรอบนี้ล่มไปหลายลำอยู่ในเขตพื้นที่ทะเลแดงและที่พีคก็คือนอกจากเรือของอิซี่แล้วเรือรบสหรัฐก็ยังไม่วายโดนโจมตีไปด้วยทำให้สหรัฐเดือดดาลอย่างหนักและเยเมนก็ประกาศย้ำอีกครั้งว่าจะโจมตีเรือทุกลำที่เกี่ยวข้องกับอิซี่รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คลองสุเอซเป็นคลองที่มนุษย์สร้างขึ้นในประเทศอียิปต์เชื่อมต่อทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับทะเลแดงผ่านทางช่องแคบสุเอซที่คั่นระหว่างทวีปแอฟริกาและทวีปเอเชียปัจจุบันการเดินเรือสินค้าจากยุโรปมาเอเชียต้องผ่านคลองสุเอซนี่แหละครับที่สำคัญต้องผ่านประเทศเยเมนด้วยจึงทำให้พื้นที่ตรงนี้มีกองกำลังปกครองมาแล้วมากมายและเป็นที่หมายปองในการแทรกแซงของสหรัฐในวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมาเรือสำราญที่มีความเกี่ยวข้องกับอิซี่ก็ถูกเยเมนโจมตีเช่นเดียวกันและล่าสุดสหรัฐได้มีการส่งเรือรบต่อสู้อากาศยานมาจอดในพื้นที่ทะเลแดงแต่เยเมนก็ได้ประเคนขีปนาวุธและโดรนโจมตีเรือรบของสหรัฐและยังมีเรือพาณิชย์ที่มีความเกี่ยวข้องกับอิซี่ในทะเลแดงโดยเรือรบสหรัฐที่ทำได้คือยิงโดรนไปได้เพียงแค่3ลำเท่านั้นแต่เรือของตนเองนั้นถูกโจมตียับเลยทีเดียวกองบัญชาการกลางสหรัฐได้มีการรายงานว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 9:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นใกล้เมืองซาน่าเมืองหลวงของเยเมนด้านกองทัพสหรัฐถึงกับหัวร้อนได้ออกมาแถลงว่าการโจมตีเหล่านี้เป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อการค้าระหว่างประเทศและความมั่นคงทางทะเลพวกเขาเป็นอันตรายต่อชีวิตของทีมงานนานาชาติที่เป็นตัวแทนของหลายประเทศทั่วโลกเรายังมีเหตุผลทุกประการที่เชื่อได้ว่าการโจมตีเหล่านี้แม้จะเป็นฝีมือของเยเมนแต่อิหร่านก็มีส่วนร่วมด้วยและประกาศสงครามกับเยเมนอย่างเป็นทางการและจากเหตุการณ์ดังกล่าวสหรัฐหัวเสียและได้มีการเปิดเผยข้อมูลจากช่อง The True Thailand ได้มีการรายงานโดยสื่ออิหร่านว่าสหรัฐมีเป้าหมายในการเกณฑ์ทหาร 14 ประเทศและหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยการที่มีรายงานในการสั่งเพิ่มกำลังพลในสมรภูมิตะวันออกกลางโดยอเมริกามีแผนที่จะเกณฑ์ทหารชาติต่างๆเพื่อไปเผชิญหน้าไปสู้รบกับกองกำลังของเยเมนและอิหร่านด้วยแบบนี้ต้องคิดให้ดีว่าไทยพร้อมไหมที่จะอยู่ฝั่งตรงข้ามโลกอาหรับอิหร่านและเยเมนรวมถึงประชาคมโลกแต่เหมือนอเมริกาไม่ได้โดนโจมตีเพียงแค่เรืออย่างเดียวกรุงเทพธุรกิจยังมีการเปิดเผยข้อมูลว่าอเมริกากำลังเจอปมที่จุกที่สุดหยุดกู้ไม่ได้สหรัฐวิกฤตเศรษฐกิจครับกำลังติดกับดักการเงินถ้าเมื่อใดก็ตามเจอวิกฤตการเงินก็จะพิมพ์ธนบัตรเพิ่มมาโดยไม่แจ้งต่อนานาชาติงุบงิบพิมพ์แบงก์เองเป็นข่าวคึกโครมในช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาแต่เมื่อการพิมพ์ธนบัตรโดยไม่ได้สอดคล้องกับสถานการณ์จริงทางเศรษฐกิจเมื่อปี 2008 วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ได้มีการพิมพ์แบงก์เพิ่มขึ้นหน้าตาเฉย3ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐโดยไม่มีทองคำค้ำประกันมูลค่าและอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่มีโรคระบาดทั่วโลกปี 2020 ได้มีการพิมพ์แบงค์เพิ่มไปในตลาดการเงินของสหรัฐเพิ่มไปถึง 4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งการพิมพ์เงินของสหรัฐอเมริกาเขาไม่ได้พิมพ์แค่เฉพาะช่วงวิกฤตครับ แต่พิมพ์ทุกตอนที่สุขภาพการเงินของตัวเองมีปัญหา เพื่อนำไปใช้หนี้ที่กู้มา และปัจจุบันฝีใกล้แตก อเมริกามีหนี้ที่กู้มาจากต่างประเทศมากกว่าล้านล้านล้านบาท ฟังไม่ผิดครับล้าน3ครั้ง และเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดคือญี่ปุ่นและจีน และเป็นหนี้ประเทศไทยถึง 2.9 ล้านล้านบาท และหนี้สาธารณะสูงถึง 715 ล้านล้านบาท ไทยยังยืนยันจะอยู่ข้างประเทศที่กำลังจะล่มสลาย และจะพาล่มสลายไปพร้อมๆกันหรือเปล่า หรือจะมีจุดยืนที่เป็นฝั่งเดียวกับประชาคมโลกและสหประชาชาติ หรืออย่างน้อยก็วางตัวเป็นกลาง สิ่งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนายกและคณะรัฐมนตรี คงต้องรอติดตามกัน นี่คือเวทีนิวส์กับข้อมูลข่าวสารที่พร้อมหลักฐานอ้างอิงชัดเจน ติดตามข่าวสารใหม่ๆ และเป็นความจริงทุกวันได้ที่เวทีนิวส์ครับ